อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงอะไรอะ
ไดโนเสาร์
จริงเหรอ เข้าไปดู นี่ชุดนักบินอวกาศ
อันนี้เป็น
คุณโน่เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม ยิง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 ไปตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะบ่ายสองแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูท้องฟ้าจำลองกันดีกว่า
อุ้ย อะไร นี่เหมือนว่าเราขึ้นไปตรงนู้น ฟ้า
โอเคครับผมวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนะอำเภอธวัชบุรีนะครับผมที่นี่เขาจะมีศูนย์การเรียนรู้คือศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับที่จะมีท้องฟ้าจำลองนะครับผมนะเนื่องจากบูโน่เนี่ย
อาปาคะมีอันนี้ด้วยท้องฟ้าจำลอง
ครับผม มีอะไรท้องฟ้าจำลองใช่ไหมบูโน่อยากมาดูอวกาศใช่ไหมครับ ใช่ก็เลยว่าจะพาบูโน่มาดูเกี่ยวกับจักรวาลนะครับผมระบบสุริยะจักรวาลนะแล้วก็มีพวกอวกาศด้วยมีชุดนักบินอวกาศด้วยนะที่นี่
ใช่
นะเดี๋ยวให้บรูโน่มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะบรูโน่อยากดูไหม
ดู
ไปกันเลยดีกว่า
โอเค
Let's go วิว
ไป อุ้ยอะไรอะไรอยู่ข้างบนอ่ะ
อะไรอะ ไหน
นี่ไง
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ใช่ไหม
เดี๋ยวเราเดินไล่ขึ้นไปหาไดโนเสาร์ดีกว่า
อ๋อนี่ฮะ นี่มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้เป็น กำเนิดของแบบเกี่ยวกับพลังงานไง
หรอ
ใช่มันจะเกี่ยวกับการการผลิตพลังงานเกิดมาได้ยังไง
เฮ้ยแต่มันมีไฟไหม้ตรงนี้ด้วยนะ
ตรงไหน
ตรงนี้ไง
หรออันนี้ก็เรียกก๊าซธรรมชาติลูกข้างหลังมีอะไรข้างหลัง
อ๋อเขาเริ่มโมโหแล้วเนี่ย
ฮะ
เขาเริ่มโมโห
อ๋อเขาเริ่มโมโหไฟดับไงเขาก็เลยโมโหใช่ไหม
ใช่
ถ้าไฟดับบูโน่โมโหไหม <laughs> มันร้อนใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ ที่ปล่อยบั้งไฟเหรอ
ใช่
<laughs>
ตั้งไฟ
นี่ที่ปล่อยบั้งไฟบูโน่เคยไปดูบั้งไฟเปล่า เฮ้ยอันนี้โปงลางบูโน่ตีโปงลางดิ ตีโปงลางเป็นไหม ใช่ แหม <laughs> อุ้ย แหมมีลูดซะด้วย อ่ะตีดิตีตีสองมือ ใช่ <laughs> โอ้โห ตีโปงลางซะแล้ว บูโน่บูโน่
เหมือนอยู่นี่เลย
บูโน่อุ้ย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 พัดลมอุ้ย ลูกบอลลอยลูกบอลลอย ลูกบอลลอยลูกบอลลอย อุ้ยมันลอยได้อะ โอ้โห ตื่นเต้นเปล่า
เหมือนเหมือนค่ะเหมือนพัดลมเลยอ่ะ
เหมือนพัดลมเลยก็ใช่มันใช้ลมมา แต่ <laughs> ทำไมมันไม่ปลิวอ่ะอุ้ย
เราจะรู้ว่านี่ไงมันเป็นวิธีการเล่นเห็นไหมยื่นมือเข้าไปสัมผัสกระแสลม
อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โน่มัน
จะดูดไหม
มันมีอะไรขึ้นมาด้วยอ่ะ
มีควัน
มีควันอะไรอ่ะ
ควันควันหอไฟ
อันนี้คือเครื่องสำหรับอะไรลมหมุน
อุ้ยมีมดด้วยนะ
อ๋อมันจะเป็นพายุทอร์นาโดไงลมหมุนนะอย่าเอามือเข้าไปนะ
เอ้ยอย่ามือเข้าไป
เขาบอกเขาบอกว่าเออยื่นมือเข้าไปมันจะเป็น
หืม เหรอ
พายุ
นี่ไงนี่ไงมันมันกำลังกำลังก่อตัวแล้ว
อ่าโอเคปิดปิดแล้วก็กลับมา <laughs> ปิดแล้วก็มา
อ้าว ยังไม่เห็นเลย
เราเข้าตรงนี้แหละ
ไปเข้าอุโมงค์ไฟฟ้ากันดีกว่า
เข้ามองไฟฟ้าดีกว่า
อืม
ใช่ไม่รู้จะกลัวไหมอ่ะ
คุณว่าจะกลัวไหม
ไม่กลัวหรอก
อืม
เราเข้าไหมอ่ะ
อุโมงค์ไฟฟ้านี่ไงบูโน่เดินเข้าไปสิ
เขา กล้าไหม
กล้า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 อุ้ยสวยมากโอเคเดินเข้าอุโมงค์ไปเลย
แต่มันมีแต่มันมีอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
อันนี้มันเป็นไฟไง
ไปเอาไว้
โอ้สวย
แต่ห้ามเลยนะ
ฮะ
ห้ามเลยนะ
น่าจะทั้งห้ามไปจับเดี๋ยวมันแตก
หูแตกใช่ไหม
ใช่เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี
โอ้ยก็แล้ว
ขึ้นมาที่ชั้นสองต่อทางไหนอะทางนี้เปล่า
อันนี้อ่ะ
โอเคเดินไปเลย
อันนี้ สุริยะจักรวาล
ว้าว ทีเล็ก
ทีเล็กเหรอ
นี่โซนโลกล้านปี
นี่ด้วย
ไป คุณโน่อันนี้ เข้าไปดูสัตว์โลกล้านปีดีกว่า
อันนี้รอยเท้าไดโนเสาร์
ใช่ไหม
ไอ้รอยเท้าไดโนเสาร์
เดินตามรอยเท้าไปเลย
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย้มีโรงหนังตรงนี้ด้วย
อันนี้เหรอ
ใช่
มันคืออ๋อนี่ไงมาดูกันก่อนมา
อุ้ยเอ้าโลกแตก
หืม
โลกแตก
โลกแตกเลย
โลกแบบเนี้ย
อันนี้เป็นโลกอันนี้เป็นแกนโลกข้างในข้างในโลกจะเป็นอย่างนี้ ถ้าโลกผ่าขึ้นมาก็จะมีแกนโลกอยู่ข้างใน นี่เป็นระบบสุริยะจักรวาล
ว้าว
ครับ
คุณดูตรงนี้ดีกว่า
ไปไปไป
อุ้ยหนังอีกแล้ว
อืม
โอ้
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
น่ากลัว
เฮ้ยกลัวอะไรอ่ะ
ไม่มีกลัวหรอ
<laughs>
อุ้ยอะไรอะไรข้างในอ่ะ อ๋อเป็น
น่าจะเป็นฟอสซิลหอย หอยดึกดำบรรพ์เนี่ย
เป็นฟอสซิล
ก็จะเป็นเปลือกหอยเป็นฟอสซิลเหมือนเมื่อก่อนไง
เหมือนกระดูกเลยนะ
นี่อันนี้เป็นเปลือกหอยเห็นไหม
เห็นเห็น
เห็นไหมเอ
เห็น
อ
เฮ้ยเขาเขากำลังจะสอนอยู่
ไป อืม
ดูดูดูว่า เฮ้ยอะไรเนี่ย
ฮะ
อันนี้มันคือ
อันนี้คืออะไรทำไมมันมืดอย่างนี้
มัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียงอะไรอะ
ไดโนเสาร์
จริงเหรอเข้าไปดู เข้ามาเข้ามา อันนี้เร็ว เจอไดโนเสาร์ตัวจริงหรือเปล่า ทำไมมีเสียงด้วยอะ อยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนอก
หึ
ข้างนอกแต่ว่า
เมื่อกี้พวกโน่ได้ยินไหม
สี่
เสียงไดโนเสาร์อะเฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยอะไรอะ
ไดโนเสาร์ทีเล็ก
โอ้โห
มาร้องมาร้องแค่คนเดียว
ตัวนี้ใช่ไหมที่มันร้อง
ก็อันนี้
นี่คือตัวที่บูโน่เคยเจอแล้วสยามโมไทรันนัสโอ้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาก น้องเห็นใกล้ๆเลยใช่ไหม
ใช่
นี่ได้มาเห็นใกล้ๆเลยมันชื่อตัวอะไรนะตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไร
สยามโมไทยนัส
เก่งมาก
ไม่ใช่ ทีเล็ก
คล้ายๆทีเล็กไปต่อไปเป็นโซน เกี่ยวกับอวกาศแล้ว นี่ไงนี่ไงบูโน่ บูโน่อันนี้หลุมดำเนี่ย
นี่หลุมดำเหรอ
ใช
หลุม่ดำที่มันมีอะไร
โอ้ บูโน่บูโน่ป๊าป๊าเห็นเห็นชุดนักบินอวกาศละ
เห็นแล้ว
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยอันมาทางนี้
อืม อันนี้อะไรอ่ะ
นี้หนัง
หนังใช่ไหม
ใช่
อ้าวจบแล้วไปไปดูชุดนักบินอวกาศดีกว่า
เฮ้ย นี่ไง
เห็นไหม
ใช่
โอ
อัน้นี้มันป้ายนี้
เหมือนบูโน่เลย ดู ดูสิ
เฮ้ยอะไรเฮ้ย นี่อันนี้คืออวกาศ
อันนี้คือกระสวยอวกาศ นี่ชุดนักบินอวกาศ
อันนี้ใส่
โนโน่เพิ่งเคยเห็นใช่ไหม
อันนี้
อ่านี่เป็นเกมตะลุยอวกาศใช่ไหมโอ้โนยิงเลยเก็บถังน้ำมันด้วยนะ โนเคยเล่นเปล่าเนี้ย
เอ้า
เคยเล่นเปล่า
น้ำมันหาย
เอาน้ำมันหานั่นไงนั่นไงนั่นไงถังน้ำมันถังน้ำมัน เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ยิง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 
อุ้ย อะไรอันนี้ดาวอะไรอ่ะ
อันนี้ดาวพุธ
ดาวพุธใช่ไหม
ใช
แต่ไม่มีมันไม่มีวงกลมหรอ
่ ไม่มีดาววงกลมนั่นมันดาวพฤหัสหรือเปล่า อ่า
เอาไว้อันนี้ดาวพฤหัสดาว
อันนี้ดาวศุกร์
ดาวศุกร์ใช่ไหม
ใช
ดาวศุกร์
่
อันนี้ดาวอะไรอ่ะ
อันนั้นพระอาทิตย์
อันนี้อะไร
ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์
อุ้ย
อันนี้โลก
นี่โลก
โอเค ป่าตอนนี้ประตูเปิดแล้วนะบ่ายสองแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูท้องฟ้าจำลองกันดีกว่า
ก็ไปดูอวกาศใช่ไหม
ใช่อวกาศอวกาศ
ครับเปิดแล้วเหรอ
อืมบูโน่กลัวเปล่า
ไม่กลัวอะไร
กลัวท้องฟ้าจำลองอ่ะ
ไม่กลัว
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวใช่ไหมเออดูให้จบนะ
ใช่ ก็
ห้ามห้ามร้องไห้ออกมาก่อนนะ
รู้ว่า เดี๋ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวจะอายเขา
แต่กินได้แต่ห้ามร้องไห้
<laughs> ไม่ต้องกรี๊ดมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรน่ากลัวโอเคเข้ามาข้างในแล้วบูโน่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
โอเค นี่มันจะเป็นโดมแบบนี้เลยนะครับผมนะนี่จะเริ่มฉายแล้วใกล้เริ่มฉายแล้วแต่บูโน่รอดูนะบูโน่ไม่กลัวจริงเปล่า โอเค
ดูอะไร
ไปเดี๋ยวเขาจะฉายแล้วนะ
เฮ้ยเหมือนว่าเรา ขึ้นไปแล้ว จ้า นี่สีสวย
โอเค เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ร้อยเอ็ดเป็นไงสนุกไหมโอเคอันนี้ไปเมื่อกี้ไปดูท้องฟ้าจำลองมาใช่ไหมครับผม เป็นโดมใหญ่มากเลยนอนดูได้
ที่มันที่มันมืดด้วย
ใช่ไหมมันจะเป็นเกี่ยวกับอวกาศดวงดาวและก็ท้องฟ้าใช่ไหมมีนักบินอวกาศข้างบนด้วยนะครับ
สุริยะจักรวาลด้วย
ใช่ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะครับพาเด็กๆน้องๆเนี่ยมาเล่นกันได้เลยนะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับผมนะบูโน่เนี่ยชอบมากเลยใช่ไหมครับผม
ได้
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่อยากจะรู้ว่าบูโน่จะไปเที่ยวไหนกันต่อฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็
กระดิ่ง
โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บายบาย